ดานแอกไป เอากอง ดานแอก เอาเงินอีกีไก เอากองดานแอกเอาเงินอีกีไกเอากองดานแอกเอาเงินอีกีไก
ครับประมาณ2 ขวดน่าจะได้แล้ว
อันนี้เป็นลูก
จะ2 ขวบ
ริติส
ไงยอดตีอีกแล้ว ที่นี่เราตีวงประมาณ2 ขวบ
ครับ ประมาณ2 ขวบ
หรือรอพวกเข่าเต็มก่อนอะไรก่อน
ถึงอายุก็ตี
พอได้อายุของเราต้องเอาได้อายุก่อนเราก็แค่จับขึ้นมา ฝึก แต่ใครสนใจก็มาติดต่อซื้อออกไปเลย ถูกใจชอบไปเลย ใช่ ตาม
ต้นปาล์มมันหล่อ
ใช่ ถูกต้อง เหมือนพ่อคล้ายพ่อ
ขาเลย
คล้ายคือทรงเดียวกับพ่อเลยแต่เป็นตัวเมียสีเหลือง น่าจะอันดับที่เป็นอันดับที่5มั้ง ตัวนี้จะเป็นตัวที่5ใช่ไหม เป็นลูกของไอ้เนี่ย ไอ้โตลันโต้ตัวที่5มั้งประมาณตัวที่5ที่6
ประมาณที่5ที่6
ที่5เพราะว่ามีลิงไมโฟน เทพโยธินปริญญาเอกแล้วก็ไอ้ ลูกสกัดมาดูป่ะ ไอ้ตัวพี่มันอ่ะอีกตัว
ครับเข้ามาดู
2 ขวบกว่าแล้ว เกือบ3 ขวบแล้วตัวนั้นอ่ะ
ครับ3 ขวด 3 ขวดแล้ว
สีเหลืองตัวนั้นก็สีเหลืองเหมือนกัน แต่ที่นี่ไว้ใจได้เรื่องสายพันธุ์แม่ ที่นี่แม่ทำชื่อทั้งนั้นเลย
ดูดิโอ้
ผิวไหมผิวไหมผิวไหม เป็นไงเป็นไง
ใส่เวลามืดมันนี่ดีกว่า
ใครยืนไง
น้อยไปหน่อยนะที่น้อยไปหน่อย
ที่มันนิดแปลงมันเล็กไปนิดนึงสำหรับแปลงสำหรับตัวเดียวอ่ะ มันไม่ใช่แปลงลูกม้าเป็นฝูง สวยไหมสวยไหมโอ้โหแจ๋วเลยไหม
โอ้ดูหุ่นดูวิ่งครับ
เป็นไง จำไหม British Blue จำไว้นะครับ British Blue แม่ตอรอนโต แดนตดทำไม
ตัวแน่ครับตัวนี้
ตัวเมียนะ
ตดทำไม
เสียงมันเข้าแล้วนะ
ก็ถามว่า
ลามลั่นไกเนี่ยแปะ พอแล้วอย่าไปแกล้งมันเลย ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวไปดูที่สนาม
โอ้ธรรมชาติเลยนี่สดๆเลย
อันนั้นไม่เป็นไร
อันนี้พ่อมันก็คือ
สกามาดู
แคมันดู
ผู้เหลือง
โอ้แล้วเหมือนเลยนะ
ขวาหน้าด่าง
เหมือนพ่อเบ้เลย
คือหลังจากแม่แอนคือทรงจะเริ่มดีแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่มีนั่งยังมีหน่อย อันนี้เท่าไหร่สาม
ใกล้จะ3 ขวบ
ใกล้สามแล้ว
ทำลูกประพันธ์เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วนี่คือไปวัดดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวซูมที่นอนหนู
สอบเมื่อไหร่รู้ป่ะเนี่ย
อย่างคือว่า ไปเนี่ยนอนหนูวัดตัวไปวัดตัวที่โคราชมาแล้ว ขึ้นทะเบียนที่โคราช น้องปุยฟ้า
ปุยฟ้าวิ่งเป็นไงบ้างพี่
ก็แค่พอใช้ได้ครับเพราะว่ามันม้ามันเจ็บไปก่อน น่าอยู่กับตู้สุชาติมั้งปุยฟ้า ไอ้
ไป
แคทมันดูฟอริซ่า มาโอ้โหสีแซม นี่เท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ
นี่ก็2 ขวบกว่าใกล้3 ขวบแล้ว
ใกล้3 ขวบละ
พ่อ
ขึ้นทะเบียนโคราชยัง
ยังครับ
น่าจะยังเพราะดู
พ่ออังกี้ใช่ไหมอังกี้
พ่ออากี้
แม่
แม่มิกกี้เมาส์คือเป็นลูกคอกอะ มาที่ฟาร์ม
แล้ว พี่น้องมันมีใครบ้าง
พี่น้องมันก็ไอ้พนมทวนแล้วก็โควีเบกอยู่คอกนพเก้า โชว์ฟอร์มแล้วใช้ได้มีแวว
เยี่ยมเลยนะ
เยี่ยมเราดู
ตัวนี้เป็นไงบ้างแก
แต่ว่าดูตัวนี้ อนาคตน่าจะ ไม่เป็นรองตัวพี่
มาแล้ว
สามขาด่างด้วยสี่เลยละ
ดูยังไงสีขาด่าง
สี่ขาด่างขวาหน้าลายกีบนิดนึง ซูมที่ขาหน้าด้วย
อ๋อ
จมูกด่างนิดหน่อย หน้าดอก
เอาหนาวทั้งงานครับ
นี่ดูไกลๆนะ
ตัวเรียบไปรับสายตัวเรียบรับสาย
พ่ออะไรบ้า จากแก่ ลูกออกี้
อากี้
แม่ เมา
ไม่มีกิมเมา
อายุเท่าไหร่ครับ
ใกล้3 ขวบแล้ว
ใกล้3 ขวบ2 ขวบกว่าๆแล้ว
ตัวนี้
ใกล้จะออกได้แล้วซ้อมนานแล้วล่ะ ซ้อมปล่อยแล้ว
พอแล้ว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  เป็นไงพี่กิมมันพ่อมันกับตัวนี้หน้าตาเหมือนกันนะ
ไอ้ควีเบกมันลูกมันโรยอะไรอินเกสวะอินเคส สีแซม ช่วงหลังนี้แม่ตัวนี้ให้ลูกสีแซมมิกกี้เมาส์สีแซมให้ลูกสีแซมสองตัวแล้ว ไอ้ตัวแรกพนมทวนจะสีเขียว คือ ตอนนี้ถ้ามาเอาช่วงนี้ รู้สึกว่าจะออกไปทำงานได้เลย ฝึก เพิ่มเติมทักษะอีกนิดนึงก็ ใช้ได้แล้ว เลี้ยงง่ายนี่ดูเลี้ยงง่าย
ง่ายเชื่องครับ
เชื่องเชื่องเชื่องง่ายมาก
เดี๋ยวนะ ผมกลับชอบตัวนี้อ่ะ
เมียแดง
แดงแข้งดำเหมือนเด้เลยนะ
ใช่
ผมชอบลักษณะแบบเนี้ย เห็นพี่กิมดูด้วยสายตาพี่ว่ามันจะต้นมันจะปลาย อย่าไปมองพ่อมันนะ
ลูกน่าจะออกลูกน่าจะมีต้นนะ
เนี่ยท้องกว่าแล้วครับ
ตัวมันไม่สั้นนะ
มีสองกว่า
ไม่กี่เดือนมันก็ไปต่อได้แล้ว
ตัวนี้ พร้อมสอบเหรอ
ยังแต่เริ่มปล่อยแล้ว
คือก็ เริ่มแบบว่าเอาไปปล่อยละ ไอ้นี่อะไรมานี่มันอะไรก่อนนะ
แม่ซาวิยอน
ซาวียองก็ไอ้นี่ไงพิตตี้ซินดี้กับอะไรนะไอ้แพ้ไอ้อะไรนะ ชัวชัว น้องชัวชัว ชัวชัวมันอินเคสเนี่ย
ครับโอเค
ตัวพี่ก็ต้น
ก้นเป็นไงบ้างพี่
ก็โอเคสมส่วนมันต้องม้ามันยัง ขยายได้อีกอ่ะเขายังขยายได้อีก
ต้องขยายได้
ม้ายังต้องใหญ่ได้อีกยังโตอีก แดงจะเขียวละ สีแดงยังจะเขียวละ เลี้ยงน่าจะเลี้ยงง่ายนะ ดูง่าย หนู เลี้ยงง่ายว่าตัดข
ตัดขนดู
นมา ลูกสาว
เอาไหม
ฮะ
เอาไหม
ที่บ้านผมก็เยอะแล้ว
อันนั้นมันเป็นเมตร
เอ้ยมันไม่ใช่ ที่ฟาร์มอีก
ที่แคน
เฮ้ยที่ฟาร์มมีอีก40 กว่าตัว น้องตะกู
ที่เดินมาเมื่อกี้ เอ้ยพี่ม้าทำไมต้องตัดขนอ่ะ
มันยาวก็ต้องตากครับ
นี่
ถ้าปล่อยไว้ยาวมันก็เดี๋ยวมันจะ
เชื้อโรคเหรอ
ไข่ตอที่ไข่ตอหรืออะไร
ใช้ไข่ต่อ
ตากคนมันก็
อะไรนะ
ขี้ไข่ต่อ
อาบน้ำง่ายอะไรง่าย
คือมันสกปรกอะหมักหมมอะ
เอาขี้ใครมันต่อ
ขี้ไข่ เป็นก้อนอะ
อ๋อมันเป็นตอเป็นตอ
แต่คล้ายๆแต่ไม่เม็ด
เป็นเม็ดๆคือมันสกปรกอะ
อาบน้ำมันก็ไม่ถึงขนาดนะ
ยิ่งเป็นม้าแข่งด้วยมัน ยิ่งไม่ได้เลย
แค่นี้เหรอ
ก็เนี่ยแหละ คือแล้วถ้าเป็นหน้าร้อนเขาก็ต้องตัดแน่ ระบายความร้อนเขาระบายความร้อน อันนี้อยากดูไอ้เนี่ยเขาไม่ให้อยากดูหรอก นี่อันตราย
สักตัวสักตัว
เนื้อแข่งเหลือกี่ตัวที่นี่เขา
ก็หลายตัวอยู่
ลิชอลิส
ที่มีโฮ
Take me home ไอ อะไร
ที่ร่วมมาก็น้องเนย
น้องเนยจันเต็มดวงมูนไลท์เบย์
แมวทราย
แมวทรายแล้วก็
ได้
สายลุงนึง
เอาตัวนี้ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆ
แองเจิลมาเลย
เอ็นเจมันลีในสีแซม
นี่ดี
ในสายลุง
ใส่รูมเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ร่วมสาย
นะ
ครับ
พ่อว่ามาเขาอยู่ยังไงที่ฟาร์ม อย่าเลี้ยงดูคนเลี้ยงไอ้คนไงคนงานขยันนะแบกตลอด
สวัสดีครับ
อ้าว
หาบทองไปไหน
หนึ่งไหลสองมือสองไม้เลย เดี๋ยวดูช่างทำเกือกด้วย เนาะ
เขา
ไอ้
ช่าง
นี่อะไร
พี่ช่างทำเกลือนี่เขาพูดไทยได้ปะ
ฮะ บีไบ
ได้มีเมียคนไทยเหรอ
อ๋อ เมเดน
หรือว่าเมียพม่า
เมียคนไทย
มีคนไทย โอ้ใครข้ามกลับประเทศไปจีบหรอวะ โอ้อยู่แถวนี้แล้ว